หรอยเสนอตอนซิดเบ็ดหาปลา วันนี้เราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็น
เป็นลงน้ำ
การ ทำเบ็ดของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีมงานลูกกระจอกของผมเองนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเด็กกระโปรงแถวบ้าน เด็กกระโปรงแถวบ้าน
เด็กกระโปรงนะ
ใครใครอ่ะ
โอเค เดี๋ยว location แรกนี่เราต้องไปอะไรก่อนนะ เราต้องไป เราต้องไปตัดไม้ไผ่แล้วก็มัดเบ็ดนะครับ
เออ
เพื่อที่จะไปตกปลาไม่ว่าจะเป็นโลมาชโด แล้วก็ปลาซิวปลายี่สบปลาเอ่อ
ปลาโลมาปลา
ต่างๆ
คันเบ็ดแทน
วาฬปลา
ปลาวาฬเอ่อคือว่าของบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะอ่าโอเคอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา location แรกนี้เราต้องไปตัดเบ็ดก่อน
นี่เนี่ย
ตัด
รูรูหน
นู่นไง
เฮ้ยรู้อะไร
นู่นไง
รูไส้เดือนเยอะเลย
โอ้ยอ่อนเนื้อ
เอ้ย อ่อน
ไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปตัดเบ็ดดีกว่า let's go เลยวันนี้เราจะเน้นเป็นหมายธรรมชาติกันนะครับ
เอาไว้เนี่ย
เพราะว่าปลามันค่อนข้างที่เยอะ หมายอะไรนะ
ฮะ
หมายอะไรนะ
ฮะ
หมายเราตัด
อะไร
เราไม่ได้หลายคนนะเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมา
วันนี้เรามากันกี่คนเนี่ย โอ้โห ดูทีมงานเราวันนี้เรา
ร้อยคน
อ้าว เอาอดกิน อด
อดกินเอ้ย อดกิน
วันนี้เรามากันกี่คน เดี๋ยวขอเช็คสมาชิกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่ไงอันนี้ด้วย
สองสี่หก แปดคน วันนี้ทีมงานเรามาแปดคนนะครับ วันนี้เราจะเอาปลาทั้งหมดกันกี่ตัว
เรือ
ร้อยตัวร้อยตัว
ร้อยตัววันนี้ พวกเองว่า
เอาร้อยสามสิบตัว
เปอร์เซ็นต์ที่
กินเลยอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ที่
ตัว
เหรอวันนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาของเราทั้งหมด เองว่าจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ เฮ้ย
ร้อย
ห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอ้ยร้านแต่พี่ว่าวันเนี้ยที่เรามาตกปลานะวันเนี้ยก็จะเป็นสืบสานวิถีอ่าทางอีสานบ้านเราเลย อันนี้ก็จะเป็นอากาศอีสานบ้านเราเลยอันนี้ก็
แล้วเราก็จะเดินเลยไปเรื่อยๆก็จะไม่ได้ตัดไฟ
เดินเลยไปสุดนู่นแล้วเราสุดท้ายเราก็โม้เยอะเราก็ไม่ได้ตัดไผ่ใช่ไหม
ไม่ไม่แน่
ก็จะโม้ เกือบเลยแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
ไม่แน่ใจได้หนึ่งต้น
อันเนี้ยคือจะประมาณนี้ใช่ไหม
แม่นแล้ว
เนี่ย
แต่เราจะเอาประมาณนู้น
ประมาณ เท่าของไอ้ก้า เท่าไหมก้า
นี่ใหญ่กว่า
เท่าไหม
ของหนูนี่อัน นี้นี่อันนี้เอ๊ะ
นี้ อันนี้เหรอ
อันนี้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  อันนี้
นี่
เดี๋ยวมันเล็ก
ความยาวเท่านี้
ของ
แขนแข็ง
แข็งนั่นนะ
แขนความยาวเท่านี้
อันนี้นี่ก็จะของพี่ก็จะเอ่อประมาณนี้พี่ต้องเบ็ดเบ็ดเบ็ดไม่ใช่อะไรเบ็ดอ่าเดี๋ยวคันนี้
อย่าคิดมากกันดิเฮ้ย
เออ
อันนี้คือของใครอ่ะ
ก็อย่าคิดจริงจัง
เรายังเพราะว่ามันเป็นเป็นเบ็ดซิดเนาะเราไม่ต้อง
แต่ถ้ามันลึกเข้าไปมันก็จะเจ็บ
เฮ้ยหนูขอได้ไหมเนี่ย
ได้
เด็กเด็กน้อยรอตกก็ได้ให้คนโตตกไง
ถ้าเราเอาเหยื่อเข้าไปแล้วเขาก็ติด
โอ้นี่ได้แล้วหนึ่งหลัง
ไอ้ของหนู
ของใคร
ของหนูของไอ้เหี้ยเตี่ย
เออพากันเอา
เฮ้ยขอไอ้ก้าดิไม่ต้องขอไอ้ก้าเลย
เฮ้ย
นี่ของหนู
เด็กน้อยค่อยตกไงให้คน
นี่คือของหนู
อืม
หนู
พอเราได้มาแล้วนะ
หนูก็จะให้พี่
เด็กน้อยค่อยตก
นี่หนูก็จะให้
เฮ้ยเอาเอามือออก นี่พอเราได้มาแล้วเราก็จะลิกิ่งมันออกใช่ไหม
แล้วก็ตัด
นี่ไงเฮ้ยแต่ว่าคันคันมันยาวไปว่ะ
ได้อยู่
ยาวกว่าของไอ้ก้า
เออยาวจริงเนี่ย
งอปลากินแบบหักอ่ะ
ก็จะประมาณนี้
โอ้ อันนี้สำหรับตกปลาชะโดปลาช่อนปลาโลมาปลาฉลามปลานี่ของหนูปลาวาฬปลาสวายปลาตะเพียน
เออ มามาเข้ากล้องกันหน่อยมาเข้ากล้องกันหน่อย นี่นะเวลาจะสาธิตวิธีการตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาตะเพียน
คิวยังไม่ขึ้นเลย
สาธิตวิธีการตกนะนี่เวลาเวลาปลาปลาปลาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็หย่อนเหยื่อลงไปแบบนี้ปึ๊บใช่ไหมนี่พอ
กินทำไมทาง
นับ นับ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 เลยนับหนึ่งสองสามแล้วซาวโอมีซุยปุ๊บ
คำนี้ด้วย
โอ้ได้
เราต้องคำมีคำทรายก่อน
แล้วก็ล้ม
ต้อง เราต้องท่องคาถาคำมีคำทรายก่อน
เหรออ๋อ
นี่คำมีคำ
ถึงจะได้ปลา
โอเค
ซ้ายเล
ได้
เดี๋ยวเราไป
ตอคำ
แล้ว
โอเค location ต่อไปนี่เราต้องไปตัดคันต่อไปดีกว่าเนาะเอาทั้งหมดก็จะมีสี่หลังนะครับวันนี้ก็ฝาก
มาของเราได้แล้ว
บ้าน
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยบ้านอะไร
ไม่รู้เรื่องอะไรซะเลย
ใครไม่มี
ให้เด็กเล็กตกก่อน ไอ้ไม่มีก็ลงงุมมาเลย
เออเพราะว่า
เอองั้นไอ้ก้าไอ้เงินเราไม่ต้องมีดีกว่านะเราลงงุมมาเลย
เออ คืออันเนี้ยผมอยากจะบอก ทุกคนไว้ว่าเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นแบบ
เอ้ยพี่ลงงมไหม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเบ็ดโบราณโบราณเลยนะที่แบบ
ลงงมไหม
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาพาเราตกมานะครับตั้งแต่เด็กจนโตนะครับตั้งแต่ยังไม่มีเบ็ดฝรั่งนะครับ
กูงมนะ ลง ลงก็มีลงสาแดง
เราก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวการทำมาหากิน
ตอนนี้เรา เขาไม่ได้ฟรีตกใส่แล้วเขาตกสายธรรมชาติ
นะครับทุกคนก็ฝากลุ้นเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็
อันนี้เหลือสามหลัง
เด็กๆด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆนะนะท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
หมอตับ ตอนนี้เหลือสามคนแล้วนะ แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าสี่หลัง
แล้วเราจะตัดอีกหลังนึงแล้วเราก็วัตถุดิบ หรือว่า location ต่อไปเนี่ยเราจะไปหาอ่า
ก็ครูเนี่ยต้องของมีแค่สี่
เขาเรียกว่าเป็นอาหารปลาเขาเรียกว่าอ่าไส้เดือนโอเคไส้เดือนเนาะ ไส้เดือนอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเลยนะคนที่แบบกินไส้เดือน
วันนี้
หนีทำไมฮี
ทุกวัน
อะไร
ใช่ไหม
มาก็ไปหา
หนีเลย
เอ้ยอย่าหนีดิอย่าหนี
นี่
อย่าหนี
นี่
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการ เองกินอันนี้คือน้องกินไส้เดือนทุกวันนะคือแบบ
เออหาเปล่า
อ้วนมาก <laughs> โอเคเลยก็เดี๋ยวเราไป ตัดอีกลำหนึ่งก่อนแล้วเราก็จะไปขุดไส้เดือนแล้วก็มัดเบ็ดพาทุกคนไปเลยว่าวันเนี้ยโอ้โหดูแม่งฝนแม่งจะตกวะ
เออตกกลางฝนหล่น
เออตกกลาง
เขาบอกว่ายิ่งฝนตกนะครับปลามันจะยิ่งกินดีเพราะว่าปลามันจะขึ้นมาเล่นน้ำใหม่นะครับ Let's go ไป นี่นะครับเราก็จะใช้รอก เฮ้ยไม่ใช่รอกดิเราจะเอาเอ็นเนาะ
เบ
เราจะเอา
สายพี อี สายพีอีเออสายพีอี
สายพีอีไหมเพราะว่ามัน
เขาเรียกว่าสาย พี อี
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่นะปลามันเนี่ยใช่มันเป็นปลาหมอแบบโอ้โหแบบโคตรพ่อแม่พันธุ์ปลาหมออ่ะจริงใหญ่จริงเนี่ย
ไซส์สองไซส์หนึ่ง
เล็กสุดก็มีแต่ไซส์สองโล
หนึ่งขีด ไซส์หนึ่ง
เออมึงถือกล้องมึงอย่าเพิ่งนะเฮ้ยมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่โอ้โหมาดาราไม่ออกกล้องเลยอะ
ใครเป็น
ไอ้
พวกเราไงดารา ดาราดังเลยนะ
ไอ้มอส
เอาเบ็ดมา เอาเบ็ดมา นี่เราก็จะเอ่อ
ทำอุ้ย
มัดหัวแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เรียกว่าที่ผมไปแข่งลูกเสือมาเขาเรียกว่าเงื่อนเอ่อครุฑนะ ฮะ
คำมีคำใส่
เงื่อนเงื่อนเอ่อครุฑ
อืม
เขาเรียกว่าเอ่อเอ่อให้โต้ถ่ายดีกว่าตอนนี้เออมันดูแบบไม่รู้เรื่องเท่าไหร่แล้วเออมานั่งตรงนี้หมดเร็วสมาชิกของเรา
เป็นผมด้วยนะฮะ
ผมด้วยนะคะ
อ่านี่นะครับ
เป็นตุ๊ดเหรอ
เราต้องเป็นคำนี้คำใส่นะ
อันนี้จะเป็นเงื่อนรถนะครับเป็นเงื่อนรถ ใครรู้จักเงื่อนนี้มั่ง อ่าเสร็จแล้วหนึ่งหลัง
อะไรตก
เราก็จะไล่ เอ้ยมานี่เร็ว มานี่มานี่
เย้
นี่มานั่งนี่มานั่งลงมัดแบบง่ายๆเลยนะทุกคน
เบ็ดแบบ
มันบ้า
เบ็ดแบบบ้านๆนะมันเป็นเบ็ดสไตล์แบบอีสานอีสานของเราเลย
ใช่ใช่สไตล์สไตล์
ตาย
เอ้ย
สไตล์อะไร
หนูได้แล้วนะตะขอ
เออ
หนูหยิบ
อย่าจับ
นี่เราก็จะแหย่เข้าไป
รอแล้ว
อันนี้ก็จะ ประมาณเท่าของไอ้ก้าไหมได้ไหม แหย่เข้าไปเนี่ย โคตรเสียวทะลึ่งทะลึ่งไอ้ก้าทะลึ่ง
เอ้ย
อี เฮ้ย
อันนี้ใครเคยมัดบ้างเขาเรียกว่าเงื่อนกรุดนะก็จะมัดแบบเงื่อนกรุดแบบตรงนั้นเลย
เงิน
เฮ้ยอะไรอะไรตรงนั้น
สบ
คุณ
เงื่อน
ตา
นะเนี่ย
เงื่อนกรุดอ่ะ
เงินกุดสบ
นี่แล้วก็แหย่ลงไป
ตา มี
เออ
โอ้โหวันเนี้ยคือ บอกเลยว่าวันเนี้ยก็จะ มันๆหน่อยนะเพราะว่าสมาชิกเรามากันหลายคน
น้อย
มาประมาณ
วันนี้เราจะไป
หวานมันเค็ม
ตีปลาดู
ฮะ
หวานมันเค็ม
วันนี้เราจะไป
หวานมันเค็ม
เอ่อ
ตกปลาดู
ที่เรียกว่าเดี๋ยวจะ อันเนี้ยก็โลมานะอันเนี้ยเบ็ดโลมา
เอออย่าตีน้อง
อ่าโอเคเสร็จแล้วหนึ่งหลัง
ของหนู
โอ้ร้อนว่ะ
ต่อไปของหนู
ร้อนหน่อยก็ต้องทนนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็น
เย็น
เพราะว่ามันจะทำให้เราเย็นขึ้นนะใช่ไหม
แต่เย็นมากเลย
เนี่ย
ไม่ได้แค่เย็นหรอกหนาว
เฮ้ยใครดิ้นเป็นลิงเป็นข้างวะ ไอ้เจ๋งมา มานั่งออกนี้นะครับเราก็มัดเบ็ดนะครับไปถึงหลังที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ location นี้นะครับก็ จะต่อไปต่อไปเราจะไปหา
ไส้เดือน
ไส้เดือนกันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปอมมันใช่ไหมอันนี้ก็ปอมเนี่ยทำเพื่ออะไร บางคนคือเราไม่ต้องใช้ทำก็ได้นะครับ เราสัมผัสมือเอาก็ได้ แต่ปอมเนี่ยเราจะเอาไว้ดู ตอนที่แบบว่าปลามันตอด เวลาปลามันตอดใช่ไหมแล้วปลามันคาบเหยื่อ ถ้าเราไม่มีอ่า
วิทยาศาสตร์เข้าทันที
อ่าวิทยาศาสตร์นะ อันนี้เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยหรือว่าคณิตศาสตร์ก็ได้ คืออ่าถ้าปลาปลามันคาบเหยื่อใช่ไหมเราก็จะใช้แค่แบบความรู้สึกแล้วก็จะวิทย์ไม่โดนหรือว่าวิทย์ไม่ได้ตัว แต่ถ้าเรามีปอมมาคือแบบถ้าปอมจมฟึบนั่นแหละคือแบบปลามันคาบเหยื่อลากลงน้ำติดปากเราก็เตรียมวัด อันนี้โอกาสติดตัวก็ประมาณ ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ หลัง
วัดเสร็จแล้วก็หมุนเหยื่อกลับ
ฮะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
วัดเสร็จแล้วก็หมุนกลับหมุนรอบเบส
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเบ็ดธรรมชาติเลยครับ ที่สร้างขึ้นจากไม้ไผ่
ที่สร้างขึ้นจาก
เสร็จแล้วเราก็จะมัดปอม เขาเรียกว่าเรียกว่าทุ่นเนาะ
ยี่ออกนี้
อ่าเรียกว่าทุ่นเรียกว่าทุ่นนะครับ
ไหม
ก็น้องๆหรือว่าน้าๆท่านไหนอยากจะไปทำตามหรือว่าอยากจะหากินตามผมก็ลองทำได้นะครับ เบ็ดตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ ด้วย
แต่ว่าต้องเอาตังค์ซื้อตัวเบ็ด
มีงบ ใช่ ก็การใช้พวกตะขอพวกเบ็ดพวกอะไรแล้วก็ควรระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่าของมันมีคม นี่
เดี๋ยวป่ะ
ก็เสร็จแล้วนะครับ
เอาปลาใส่นี่
ทำง่ายมาก
ยังไม่ทันตกเลย
เออหากระแป๋งใส่
ยี่ โจไม่น่า
โอ้โห นี่นี่ดูเข้ามาดูใกล้ๆเลยตากล้อง
ไปเนาะ
นี่นะมัดแบบนี้นะ นี่เราก็จะมัดลงไปแบบนี้
ดูหน้าตรงนี้
นี่ อันนี้คือแบบจะเอาไว้ลูดขึ้นลูดลงนะครับ
มันไอ้กามี
ตัวนี้หนึ่งดีเลยเราก็
กามี
ปรับระดับน้ำได้
อ่า
นี่ปรับระดับน้ำได้ เอาน้ำลึก เอาน้ำตื้น โอเค let's go เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปลุยกัน
ไปเลย
แล้วเราก็มาโรย
ลงไปเลย
เอ้ยทำไมมันยาวจังวะหลังนี้ เฮ้ยมันยาวจริง โคตรยาวอ่ะดูดิ
เลยเกี่ยวกับมันหมุนกลับไง
มึง
อาจารย์ก็ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบความลงไปเลย
ไม่
ความลงไปเลย
อ้า อ้า
โอ้ไปแล้วโอ้เฮ้ยระวังหัว
เอ้ยหัวหัวหัวแตกนะ
เฮ้ยรถคันนี้ทำไมมันแรงจังวะ
เรา
เฮ้ยเบ็ดเบ็ดจับเบ็ดที่ที่
เอ็งรถมึงลูกแล้วกูกระทะ
นี่ก็จะเป็นเป็นทางไปอ่าเขาเรียกว่า
โอ้
ทางไปที่ไปหมายของเรา นะครับ
หมายรับ
หมายรับด้วย
เข้าหมายอะเนี่ย
เฮ้ยจับเบ็ดถือเบ็ดหงายเบ็ดขึ้นหน่อย
ถือเป็ดหน่อย
นี่ก็จะเป็นทางไปนะครับทุกคน
อย่าให้คอยถืออยู่คนเดียว
อากาศดีมาก วันนี้อากาศดี
ตาดีมากแต่คนเจ็บขามาก
นั่งรอเบ็ดเย็นสบาย
เฮ้ยอันนี้มันใส่สเตอร์เบอร์แล้วทำไมรถมันวิ่งดีจังวะ
ไม่รู้ไม่เคยถามผม
เฮ้ยแต่รถมันวิ่งดีจริงนะทุกคนรถมันโคตรแรงเออโอ้ยไม้เสียบกูเอาไว้เนี่ย เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ลุง
รู้ทางคนจาก
เฮ้ยต้องใส่เกียร์
โอ้ โอ้ โอ้
วันนี้อากาศ
ไม่รับ
เฮ้ยมันมีมอด้วยเหรอ ไฟดิ
จ้องจะเล่นอีกอ่ะ
มันจ้องจะเล่นเราอยู่ ถ้าวันนี้ถ้าไม่เจอไส้เดือนเราจะทำไงกันดี
การถ้าไม่ต่อย
กลับบ้านเหรอ
บ้านไม่กลับ
โอ้เสีย อี พี เลย
วันนี้เราไม่ยอมแพ้ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถูกสามครับ
เราเป็นลูกเสือเออเราเป็นลูกเสือ รถได้เก่งสเตอร์ดีเกิน
เอาเก็บเบ็ดดีๆเก็บเบ็ดดีๆ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเจอเบ็ดด้วยตรงนั้นอ่ะ เบ็ดทางมองคนเราอ่ะ
เออเรามีแล้ว
หาไม่ได้
เอาเก็บเบ็ดดีๆแล้วข้างหน้ารก
ไป
เงยเบ็ดขึ้นเงยเบ็ดขึ้น
เออพี่ตก
ยกเบ็ดขึ้นสูงๆนะ
เฮ้ย
เออ
ที่โดนหัวใครวะ
เฮ้ย
ก็เถอะเบ็ด
ก่อนดันก่อน โอ้ย
เว้ยทำไมมันรกจังวะ
เฮ้ยทำไมมันแคบจังเข้าไม่ได้มั้ง เดินเอาก็ได้มั้งพี่
ได้ได้เข้าไปได้อยู่ เข้าไปได้อยู่
เข้าได้
เดินเอาดีกว่า
เดินเอาดีกว่า
ไป let's go ถึงแล้ว
ไป let's go เดี๋ยวถือเอง ช่วยกันถือ
เบ็ดใครเบ็ดมัน
เป็นใครเป็นมันอ่ะดูสิ
ไปไว้
ไปเว้ย let's go
Let's go
ช่วยก่อน
โอ้เบ็ดมัน พัง
Go let's
โอ้และเอ็น
นั่นบอกแล้วเบ็ดมันจะพันแก้เบ็ดกันดีๆเด้อ
นี่เป็นรู้
โอ้ใครมันทำวะเนี่ย
ไปเลยไปเลยปล่อยมันปล่อยแก้กันอยู่นี่แหละ หักเบ็ดไอ้มอสออก
หมอแล้วมึงอันนี้เบ็ดกูทำไมเนี่ย
เบ็ดมันนะเนี่ย อะไร ไหนดูดิเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ยฮะกูถามหน่อยเนี่ยเอา เนี่ย
ยากตรงไหน
โอ้โหทีมงานกูแต่ละคนมีแต่คนแบบปึกๆอ่ะ เออแม่งปึกกันจริง ดูจะไปไหนมาไหนก็ต้องยุยะยุยะเนี่ยมึงดูนี่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้
หมุนปล่อยเป็ดกู
โดยเฉพาะไอ้มอสคนแรกเลย ไป
คนแรกของเรื่อง
โอเค แค่เนี้ยเสร็จแล้วทำไมพวกมึง
เอาเบ็ดพี่ไปด้วยไหมล่ะ
อ่อนกันจัง
เฮ้ยเบ็ดใคร
เบรกเอามาเลยถือมาเลย
ถือมาด้วยดิ
กูอันนี้เบ็ดใครไม่รู้
เบ็ดกู
เอาไอ้โต้ถือ
มาโยนมาเลย
เฮ้ยไอ้นั่นเบ็ด
เบ็ดเซียนเลย
อยากตกอยู่ดิ
ของเซียนหลอยเอง ไหนตรงไหนมันจะมีไส้เดือนไม่มีหรอก โอ้โห
ไอ้บี้มันไปไหนนี่
เออไปไหนอ่ะ มันไม่มีหรอก
เสือกัดนะเว้ยเสือกัด
มาเร็ว เดินมาเร็ว
ผีอ่ะผีอ่ะ
อ่ะเถอะ มาเร็วมาเร็ว เข้าหมายเข้าหมาย อันนี้ก็จะเป็นหมายธรรมชาตินะทุกคนที่ เรามาในวันนี้เลยก็ คือ มันจะมีปลาชุกชุมคือว่าปลามันจะรวมกันมากๆเลยช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันน้ำมันลดแล้วก็น้ำมันก็เหลือน้อยด้วยแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นปลาที่แบบ บวกกับบรรยากาศแบบนี้นะครับฝนตกใหม่ๆนะครับนี่ครับ ฝนก็กำลังจะตกอีกหนึ่งรอบบ้าน เอฟ ซี นะครับทุกคนไม่รู้ว่า ฝนตกกันหรือเปล่าวันนี้ก็เป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนะครับผม ดูทีมงานผมโคตรเยอะ เฮ้ย เร็ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยน่ะน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
เห็น
เฮ้ยมันโผล่หัวมาเว้ย จะเอาไงก็ไปกันต่อดีครับ
ขออีกหาข้างนะ
เข้าไปฝั่งนู้น
ไปโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินหน้าต่อไปดีกว่าไปหาไส้เดือนเมื่อกี้เจองูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ งูอะไรวะ
ไก่ตาย ไตกา
ไก่ตายเหรอ
ไตกา
แล้วโดนบ่วงเหรอ
ไม่รู้มันเดิน ขาไก่ มันเดินตัวไก่เลย
แสดงว่ามันโดนงูกินแล้วก็ไส้ สงสัยงูจะไส้แตกตายแล้วไม่เอาเบ็ดกันเหรอตอนนี้นะครับเราก็มาถึงคลองเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็ จะมาลุ้นกันว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่ผมพาทุกคนมาไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นคลองใช่ไหมแล้วแบบมีปลาดุกคือบ่อบ่อตรงนั้นน่ะคือปลาดุกมันมันเยอะมากเลยนะแล้วแบบคือแบบมันหลุดมานะครับทุกคนแต่ก็ชาวบ้านก็พากันมาแบบหาแบบก็ได้เยอะพอสมควรแต่วันนี้เราจะมาลองดูว่ามันจะมีปลาดุกหรือว่าปลาหมอหรือว่าปลาช่อนนี่แหละครับทุกคนไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ไปเกี่ยวเหยื่อก่อน เหยื่อวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อหมูนะครับอันนี้ก็น้องๆก็ตกกันแล้ว นี่ทีมงานเรา หนึ่งคนสองคนสามคนนั่งอยู่ตรงนู้นไกลๆไปโอเคเราก็จะแบ่งทีมกันตกนะครับ ตรงนี้ทุกคนที่มองว่าน้ำตื้นๆอย่างนี้อย่าคิดว่ามันไม่มีปลานะ คือจริงๆแม่งมีปลาเยอะแล้วก็เยอะจริงๆด้วย นี่เดี๋ยวเราจะตกกันหัวมุมตรงนี้เลยเพราะว่าเป็น ตรงที่ปลามันน่าจะชุกชุมมากที่สุด เอา เอาตรงนี้เลยใกล้ๆ เห็นไหมปลาปลาปลาดุกเนี่ยปลาดุก อ่ะนั่งลง ตอนนี้เราก็ <laughs> ตอนนี้เราก็รอปลามันกินก่อนนะครับ อยากจะบอกตรงนี้ว่าเห็นไหมตรงโค้งนู่นน่ะตรงนั้นนี่นี่ไงเห็นไหมเห็นปะ ปลามันขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นนะ นะครับวันนี้เราก็มา กับทีมงานนะครับผมแล้วก็เป็นหมายธรรมชาติมากๆครับ แต่คือบ่อมันจะอยู่ตรงนู้นบ่อ บ่อที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงปลาไว้นะ เฮ้ยตอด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  ตอดแล้ววะ เห็นน้ำใสๆอย่างนี้ว่าไม่มีปลาแต่จริงๆมีนะครับทุกคนอย่าประมาท เฮ้ยเดี๋ยวไปดูทีมงาน เฮ้ยกล้าได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้าได้ไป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  ไปดูไปดู เฮ้ยเฮ้ย บอกแล้วปลาไม่ โอ้ ไหน โอ้โห พอแล้วพอแล้ว โอ้ หนึ่งแต้มโอ้โหโคตรหมาเลย
ใหญ่มากเฮ้ยทางนู้นได้แล้ว
ปลดปลดปลดอ้าวฝั่งนู้นได้อีกเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย
รถอีกควายเอ้ย
โอ้โห
ใหญ่เกิน
หลุดเลย โอ้โห
ตกไม้ตกไม้ตกไม้ หาเหยื่อหาเหยื่อ
นี่นะครับทุกคน เราก็ได้มาหนึ่งตัวครับ ปลาดุกใหญ่เอาตัวปลด เนี่ยทีมงานของเรากำลังปลดครับผมโอ้โหเซียนหลอยวันนี้ สุดจัด โอเคปลดเสร็จแล้วใส่ใส่ถุงเลยเด้อ เหยื่อหมูอยู่บนรถ
ไปเอาไหม
โอ้โห เสียดายว่ะเอาขึ้นยังไงวะดูภัยมันไปดิ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นใหม่รอดู
มันก็ลอยขึ้นใหม่
เออ
ไม่รู้ลอยขึ้นตรงนู้นหรือเปล่า
โอ้โหหลุด
โอ้เมื่อกี้ปลาตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โหเสียดายไปเฮ้ย
ดึงนิดเดียวก็ปากน่าจะฉีกมั้ง
แล้วมันจะมากินอีกไหมเนี่ย
ไม่น่ามาไม่มีเหยื่อ
แล้วเหยื่อมาน้อยด้วยเนาะ โหเอาไงดีวะเนี่ย เหยื่อไข่มดแดงมันก็ไม่กินด้วย สงสัยวันนี้เราจะได้แค่ตัวเดียวอีก เพราะว่าไส้เดือนนะครับเราขุดพยายามขุดหามันก็ได้แค่ตัวสองตัวเนาะ
พี่ก็ไม่มี
ก็เลยได้หมู
นี่ไงเหยื่อกบน้ำ
น้องก็เลยขี่เอาหมูมานิดหน่อย พอเอาหมูมาทุกคนแม่งกินเลยกินแบบเข้าพอลงไป ตกกันต่อ อ่ะถือไว้หลังจากที่มันหลุดไปหวังว่ามันคงจะมากิน เอานั่งลง เออ มันจะกินอีกหรือเปล่าวะอันนี้ก็เบ็ดธงไอ้กาไปเอาเบ็ดหลังนั้นมา ตัว เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะรอมัน เอามาตกข้างๆกันเลย เบ็ดสามสี่หลังอ่ะ
ไม่กล้าโดดมาเลย เอาโดนมา
ปลดปลดออกปลดออกปลดออกก่อนปลดออกอย่าเอาลงน้ำปลดออก
ไอ้ก้าบอก โคตรแน่น
อันนี้ตัวเดียวนะ อ๋อ
กล้าเล่นนะนี่
ตอนนี้เราพาทีมงานนะครับมา มาย่างปลาเฮ้ยไอตรงนี้เป็นหุบเหวนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยถ้าตกลงไปบุ๊บไปเลยเนี่ยหุบเหวตรงเนี้ย ระวังตกหุบเหวนะ
อุ้ยเหว
เหว
เหว
ระวังเหวนะ
เหี้ยเหวเหวมึงลองดิ เอาดิเป็นเหว
เฮ้ยไอมอสไอมอสวิ่งมอสวิ่งขึ้นฝั่งไปเลย
เดินร้อนๆ
นิ้ว
ตกเหวนี่ปุ๊บเออ
จับไอ้มอสมาด้วยนะว่าไอ้มอสมันเป็นคำมีคำโพส
โหดูทีมงานเรามาปลาตัวเดียวนี่ใช่ไหมปลาโหปลาอะไร
ใช่ ไปช่อน ไปไปดุ
ป<laughs> ลาดุกปลาดุกซีอุย
ปลาดุก เสียไปเลยตัวหนึ่ง
ไอ้อ้วนส่งไปไอ้
เสียไปเลย
อุตส่าห์ได้แล้ว
ไอ้อ้วนส่งไปรษณีย์ทำดุนะทุกคน
ได้ได้ตัวเดียวไม่เป็นไร
โอ้ย
เอาเร็วๆรีบเดินมา
มันไม่มีเหรอเนี่ย ตามคุณครูมาร์คไป
ต่อ
ครูเราไม่มีความดุเลย
เราก็จะ
ไปโซยกัน
เก็บ กากฟืนนะครับ มาช่วยเก็บกากฟืนกันเร็ว
ไม่มีไปเช็คเหรอ
นี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะย่างกินเลยเพราะว่า อี พี นี้มันเป็น
กินตรงนี้เลยนะ เออตรงนี้แหละที่โคตรดี
เออเล่น
เล่นน้ำอ่ะ
เออเล่นเล่นน้ำด้วยกูกะ เออ
เออเล่นน้ำด้วย
วันนี้เล่นน้ำดีกว่าเนาะ
อยากเล่น
เฮ้ยไอ้มอสไอ้มอสมันหาเรื่องเล่นน้ำไปแล้วน่ะ
เราต้องไปเล่นแถวๆนี้โดดน้ำมาปู้
นี่นะ แล้วเอ้ยเอาช่วยเก็บกากฟืนมาก่อนเร็วโอ้โหนี่นะครับผม
ไอ้เจ้าบอกเฮ้ย
ย่างกันแบบนี้เลย
มันจะแซ่บ
กับ เตาย่างพิเศษของเราในวันนี้
เราจะได้ซอย
อยาก อยากแบบ
รองเท้าเราได้ขาดไปแล้ว
ดูนะดูนะโอ้โห เดี๋ยวรอมันสุกกว่านี้ก่อน
นั่นน่ะ
นี่เตาย่างพิเศษของเราเลยเนี่ยสั่งทำจากอิตาลีมีหลายเตาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วเราแล้วเตาก็นั่งได้ด้วย
เนี่ย
เตานั่ง
คือแบบวิวแบบนี้หาไม่ได้เลยนะครับทุกคน วิวคือแบบคือแม่งดีมากอ่ะ เดี๋ยวรอตอนสุกดีกว่าเนาะเราก็จะมากินด้วยกันเลยว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับทุกคน อี พี นี้เราก็หากันมาทั้งวันเลยนะครับปลาดุก นะครับกว่ามันจะมากินเหยื่อได้นะครับทุกคนคือแบบ <laughs> สู้ชีวิตมาทั้งวันโอเคเราเหนื่อยกันมากพอแล้วเดี๋ยวเราจะกินปลาดุกแล้วเราก็จะ กลับบ้านกัน มาโอเคครับทุกคนตอนนี้ปลาของเราก็สุกแล้วโอ้โหเอ้ยเอาข้าวเหนียวมาดิ
ใครอยากกินเดินทางไปที่บ้านโคกนะ
เอามา คนละห่อ
แล้วผมไม่บอกหมายหมายหมายล่าผมอ่ะ
เอามาข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืม อืมเฮ้ยอร่อยว่ะ ข้าวเหนียวมา
ซอยคนแรกเลยขอชิมหน่อย
อืม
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 แล้วปลาดุกอะไรวะ
ปลาดุกนาดิ เอา โอ้โห
แซ่บบ่
ต้องมา
เอากาว เอา อืม
ร้อน
เอาเอา อืม เอ้ยโอ้โห ให้ช่วยกันโฮด้วยช่วยกันโฮด้วย
อืม
ช่วยกันโฮด้วย โอ้
โอ้
yes yes I sorry summer snow เดี๋ยวหนึ่ง สองสามมา มากัน มาเร็ว หนึ่งสองสามโอ้ คือแบบ
แซ่บ อร่อยมาก
บรรยากาศแบบนี้เราก็หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เป็น บรรยากาศแบบ กินกันแบบนี้เลยนะครับ
ทุ่งนา
ทุ่งนาครับผม
แล้วก็ร้อนแบบนี้เลย
ก็อยู่ข้างๆอ่ะทุ่งนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นเก่าที่ น้ำมันแห้งไปนะทุกคน
ได้เวลากินได้ดี
ดูดิ
โอ้ยแล้วถ้ามันล้นมา
หอมมาก
อืม อืม
อืมเอาเอาให้หมด
อยู่ไม่ตั้งนาน
โอ้ย
ควันท่วมอ่ะ
อือ
ควันทั่วปากกินขนมควัน
เลือดเลือดเลือด
อืมกินเลย
สวยแบบแซ่บๆเลย
อือ
เป็นผีปอบเหรอพี่
เอาโอ้โห
เลือด
อื
อื
มแซ่บ
มาอีกทีนึงดิตัวจับกล้องได้ มามาพร้อมกันพร้อมกัน
มันไม่มีแล้ว
กาวพร้อมกัน มา พร้อมกัน
แบ่งด้วย แบ่งด้วยแบ่งให้ด้วย
นะ อ้าว
อย่าเพิ่ง
นี่เห็นอะไรนะเห็นอะไรเป็นคนอันดับแรก อ้าว
เจ๊งไม่เข้ากล้องหน่อย
อย่าเพิ่ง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 
เอาเร็ว เห็นอะไรปะ
เห็น
เอา หนึ่งสองสามโอ้
ร้อน
ร้อน
ควันท่วมเลย
ย้อนไปสู่น้ำดีพี่
อะไรอีก
บรรยากาศเสียงนกร้อง
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็เราก็ สนุกทั้งวันแล้วก็เหนื่อยกันทั้งวันนะครับผมถ้าใครอยากให้มีอีพี
เพราะว่าขี่รถไปเอาอันนู้นนะ
เซียนหลอยอีกนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากให้ผมหาอะไร
เนี่ยตัวจีนนี่ไง อะไร นุ่มเคย
เอาเว้ยปิดคลิปหน่อย
โอ้